ถ้าไถฟีดมาเจอตำข้าวโพดคลิปนี้ รับรองไม่ผิดหวัง เพราะว่าใครตำก็อร่อย ว่าแล้วก็ไปตำกันเลย เริ่มจากนำข้าวโพดที่สดใหม่ เวลานำไปต้มจะได้หวานๆ ตอนต้มใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ พอสุกเรียบร้อยก็รอให้ข้าวโพดเย็น ทีนี้เราก็นำมาฝานแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เวลาฝานอย่าให้โดนแกนเยอะนะ เดี๋ยวเวลาตำเดี๋ยวจะไม่อร่อย เสร็จแล้วก็ใส่พริกสดแล้วก็พริกแห้งตามด้วยกระเทียม แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปด้วย ใครไม่ทานผงนัวเลื่อนผ่านไปได้เลยจ้า ต่อไปก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปึกตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ทีนี้ก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวค่ะ ฝานลงไปเลยไม่ต้องบีบนะ ใครมีมะกอกนาใส่ลงไปด้วยก็จะอร่อยมากๆเลย ต่อไปก็ใส่เป็นมะเขือเทศตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ครบแล้วเราก็จะตำทุกอย่างให้เข้ากัน ตำเบาๆนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดี ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ายังขาดตรงไหนก็เติมได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำหมูยอที่ลวกเอาไว้ใส่ลงไป ตามด้วยข้าวโพดค่ะ ปรับลดปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะไม่ตำนะคะ เราจะแค่คนเลให้ทุกอย่างเข้ากันเท่านั้นเอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำข้าวโพดแซ่บนัวของเรา ใครที่ตำแล้วไม่อร่อย ลองทำตามคลิปนี้นะคะ รับรองแซ่บแน่นอน